กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเที่ยงเนาะตอนนี้ก็กำลังสิพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย กำลังสิพักเที่ยงเนาะกำลังสิกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อาหารเฮาก็มีแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังปิ้งปลานี่พี่น้อง ปิ้งปลาใหม่ๆฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็แกงแล้วเรียบร้อยเนาะพี่ทางนี้พี่น้อง นี่ แกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาเนาะ เมนูเฮามื้อนี้ก็กำลังเตรียมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องบิวน้องชันติก็กำลังแต่งผ้าขาวพี่น้องเอ้ยกำลังแต่งผ้าขาวสิกินข้าวเนาะ ตอนนี้ก็กำลังตักแกงหน่อไม้แล้วก็ข้าวเจ้าเนาะ อ๋อน้องโหน่งก็มาอีก
มึงเลยบ่ได้บอก
ไปเบิ่งเท่าแม่เพิ่นไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย
เอ็งสิไป
เบิ่งว่าได้หรือบ่ได้
เอ็งสิไปเอ็งสิไปปะ
โอ
มองดู
้
เอ็งสิไป
นี่พี่น้องปลาโอ้ตัวมีแต่ปลาขาวงามเลยพี่น้องเอ้ย ขาวมีแต่โตงามเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเนาะ ปลาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ปลาจากธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮาบ้านนาเฮาเนาะ ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเนาะ
จะลกก้าจะไปถ่ายเครื่องพี่น้องยังบ่ได้
แบบนี้แหละ
มันจะกินข้าวเที่ยง
บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย กินอยู่กันแบบนี้แหละพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเนาะ
พี่น้องเอ้ยปิ้งปลา
ปิ้งปลาฮ้อนๆใหม่ๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลายายสุกตึกเช้า
<laughs>
มันจะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้อง
มากินน้ำกันพี่น้อง กินไหมนะ ความอยากพี่น้องเอ้ย มาแต่ตึกจะดุ้งใหม่ๆ
อุ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องมา
สบายดีปะลุง
บรรยากาศยามสวยๆเนาะ
แกงหน่อไม้ยำเที่ยงพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
หม่องนั่งหม่องหยังก็อยากแคบๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
คันนาพี่น้องเอ้ย
นั่งกินในคันนา กดหมอพวกเขาแบบกิน
หม่องนั่งหม่องหยังก็จะเก็บแคบจักหน่อย กินอยู่ไฮ่อยู่นาตามคันไฮ่คันนาพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละ โอ้โตพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเนาะ แกงหน่อไม้ปี้งปลาฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ มามาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ใกล้ทางพี่น้องเอ้ย นาใกล้ทางเสียงดังคลึมครึมคำรถ มามาพี่น้องมา แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย
นั่ง
เออ เอาหน่อย
เอ้า
เฮาก็สิไปกินก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้
บ่าวต่ายเห็นหมู่กินอดบ่ไหว
โอ้โห เป็นอะไรเนาะ มิดชะม้อย
อร่อย กำลังกิน กำลังอร่อย เข้าปาก
กินอย่างอร็ดอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแฮง
เอาก่อน เอาก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเลย บ่ได้เว้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาฮ้อนๆเนาะ ปิ้งปลากับปลาเก้งพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆงามเลยเนาะ ปลาทำแม่ตึกสะดุ้งเช้านี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นจากไฮ่จากนาแล้วก็กินข้าวกินน้ำพี่น้อง
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย ยายอุ้ยมาโลกาซอย
โอ้ มีไข่อีกพี่น้อง น้องเดือน
น้องเดือน
มากินข้าว
น้องเดือนกินมาแล้ว
สุดยอดเลยเนาะ
น้องมึงจะสิเป็นอะไรเหรอ น้องมึง
ไปนาบ่มึง
อืม โอ้ยน้องเฮาเหรอนะ
อืม
ว่าได้
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
น้องมันเป็นสื่อเดือนสื่อต่อ น้องบ่ได้สื่อเดือนน้องสื่อต่อ
มีไข่ด้วยพี่น้อง อืม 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 แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ตักใส่ตักใส่
แซ่บบ่หรือหิวข้าว
ว่าเป็นเรื่องอย่างเราว่าแล้ว
แซ่บบ่หรือหิวข้าว
ว่าแล้วตาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าตายเห็นแล้วว่าแล้ว ว่าบอก ว่าแต่
อืม ปิ้งปลาเนื้อนุ่มๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาใหม่ๆสดๆเนาะ
น่ะเอกสารไปกินข้าว
อืม
ว่า
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งไปเลยว่า
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
นี่
กินไหมลูก กินไหมลูกยัง
เอาเจ้า เอามาเลยเอา
อืมหนัง
มา
กินไหมลูกกินแล้ว
เนาะอืม
กิน
อยากไปก็บอกว่าได้
เด่นสักเอาไปข้างนอก
อืม
เห็นหมูกินเลยอยาก
กินหลายคนแซ่บ
เจ้านั่ง
นอกนั่งกัน
อืม
จ้า
ปลาเกะเนาะเกะนุ่ม
ปลาเก้งปลากระปุกพี่น้องเลย
ยังก็ตาย
ควันไผ่ก็มีพวกพี่น้องเอ้ย
นั่งไป
อืม
ปิ้งปลาแล้วก็กินบนปิ้งปลามันจังแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็เองจ้ะ
กินแบบมันฮอตเลยพี่น้องนะ อืม
ทั้งอินทั้งเอื้อม
อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่งปะลุงเอ้ย
กินทั้งย่างไผ่
อืม
จักควันไผ่พี่น้องเอ้ย
เผาทั้งคนเผาทั้งปลา
อืมอืม
กินปลาเผา
ปลาตะสุดยอดเลยเนื้อขาวๆ อืม อืม โอ้ แซ่บคนละแบบว่ะ มันนี่เนื้อจะหวาน
ปลากระพุกตัวนี้ปลาเก้ง
ๆฟังไหมครับ ไม่พายออกไหม ไม่พายออก
ถอยออกทิ่มลงน้ำมาลูก เดี๋ยวบอกควัน
อืม
ข้าวกินอิ่มมาดู
ปลาตกพี่น้องเอ้ยคากคากคากกินข้าวปลา
มาเป็นตากล้องของบ่าวต่ายวันนี้
สุดยอดเลยเนาะ
แม่นกินข้าวปลาพี่น้องเอ้ยยายกินยายก็หิวข้าวแห้งสดใส่สดใส่อีก
อืม เนื้อขาวๆนุ่มๆพี่น้อง หวานหวาน ว่าปลามันสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง
แม่นปลาครั้งเมียนพี่น้องเอ้ยตึกได้เลยก็ครั้งเมียนก็หวยแล้วก็เอาขึ้นไปปิ้งโลดมันจังแซ่บปลาบ่ได้ใส่น้ำข้นน้ำแข็ง
อืม
อืมอืมแบบ
ครับ
แบบ
แซ่บแซ่บแซ่บฟาดเข้าไปไม่หีบก็เอาเมียนปิ้งอีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
เนื้อมันเนี่ยขาวๆแต่ชอนเลยนะพี่น้อง อยู่และลงเดือน ไม่เหยียบไฟเด้อ
เลี้ยงแม่บ่ลูก
อืม ทำไมมันไปตึกกระดูกกินเนี่ยตึกไว้พี่น้อง
ออกมาหลัง
อืม
ไปตึกกระทึกถือพี่น้องเอ้ยสิให้น้องจะตีตัดกระป๋องให้ใหม่ ตัดกระตุกให้ใหม่
กินแบบสดๆร้อนๆเนาะ แซ่บขนาดเลย
อิ่มเลยเด้อพี่น้อง
อืม
เอาไปที่เขา เต่าเต้นค่ะ
แม่พี่ไปได้แหละ
อืม สุดยอดเลย เอาลงอ่ะ
กินอยู่ห่มพี่น้องเอ้ยป้าเถอะ แท้
สุดยอดเลยเนาะ
บ่าวตายกินผักไปเลย
นั่งกินเนื้อข้างหน้ากัน แบบ
อยู่ยากพี่น้องเอ้ยเจียนไปเจียนมาอยู่
บ่ได้นั่นปานใด เบิ่งสิจัดก่อนพี่น้อง
ปลาอีกาพี่น้องเอ้ยตัวนี้
ปลากาพี่น้อง จัดก่อน ตัวใหญ่ ยอดเลย ปลากานี่สิมันสิหอมเนาะครับ เบิ่ง โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย ยอดเลย
ผักแต่พี่น้องเอ้ยซีนขาวๆซะ
เดี๋ยวมันกินอ่ะ
นี่พี่น้อง เนื้อนวลๆขาวๆพี่น้อง
ปลาลุงมีไข่น้ำ
ไข่อีกเนาะ ยอดพี่น้อง กินไข่ก่อน
แกงหน่อไม้
แกงใหม่
สบายดีพี่น้อง <laughs> รอบบ่ายเลยพี่น้องรอบบ่ายแล้วนี่ สิไปอนามัยพักทางก่อนนะบ่าวเพิ่นว่ากล้าเรือเสียดายมันอนามัยเอาสองไห้น้อยน่ะไปถางป่าถางอะไรก่อนไถ
ป้านี่สิขายจะบอก ยายป้านี่สิขายจะบอก
สุดยอด มันหอม
โอ้ยนี่มาดำนาพักนี่ดินาพักทางนี่ยังบ่ได้ดำเลย ยังไห้หนึ่งพุ่นนาพักทางไห้ก็ได้ไห้บักใหญ่ยาวๆอ่ะ บนนี้ครับ
ยอดเลยพี่น้อง เนื้อขาวๆนุ่มๆหอมๆเลยครับ สิเลย ชอบมันน้องเดือน
อิ่มเลยปลาลุงบัดนี้
พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยแซ่บขนาด เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเนาะ เอาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยทุกการติดตามรับชมเนาะ มื้อนี้ก็แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนเนาะพี่น้อง